สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ ในวันนี้ครูต้าจะมาลงลึกนะคะ เกี่ยวกับบุรุษสรรพนามที่สามนะคะ ซึ่งก็คือคำว่า he she it และ they นะคะ ซึ่งจากแบบทดสอบที่เราทำไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะครูต้าให้ลองทำดูว่านักเรียนทำถูกไหม และวันนี้ครูต้าก็จะมาอธิบายการใช้ he she it และก็ they อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะใช้อย่างไรและมีคำไหนบ้างที่เราใช้ he คำไหนบ้างเราใช้ she it แล้วก็ they นะคะอ่ะพร้อมแล้วเราก็มาดูกันเลยคำแรกนะคะคือ he นะคะ h e he แปลว่าเขา ซึ่งจะใช้กับอะไรนะคะ ใช้กับอะไรเรามาดูกัน he เป็นสรรพนามบุรุษที่สามหมายถึงเขา ใช้แทนคำนามที่เป็นเพศชาย หรือชื่อบุคคลนะคะที่เป็นเพศชาย เช่น สมบัติสุเมธนะคะ หรือว่าสมชาย นี่คือตัวอย่างนะคะ จอห์น จอช อย่างเงี้ย ก็คือชื่อบุคคลที่เราคิดว่าน่าจะเป็นเพศชายนะคะ และสามารถทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคได้อ่ะเรามาดูกันว่าเราจะใช้ he ในประโยคนั้นได้อย่างไรค่ะ ประโยคแรก He is a student. He is a student. เขาคนนั้นเป็นนักเรียน ใช่ไหมคะ เขาคนนั้นเป็นนักเรียน ประโยคที่สอง He is a police. He is a police. เขาคนนั้นเป็นตำรวจนะคะ เขาผู้ชายคนนั้นเป็นตำรวจทำอาชีพตำรวจนั่นเอง police ก็คืออาชีพตำรวจ He is tall. He is tall. ก็คือเขามีความสูงนะคะ หรือว่าเขาตัวสูงนั่นเอง เขาตัวสูง ต่อไปประโยคที่สี่ค่ะ He is my father. He is my father. เขาคือพ่อของฉันนะคะคำว่า my แปลว่าของฉันนะคะ my my ของฉันนั่นเอง นี่ก็คือรูปแบบการใช้ he ในการขึ้นต้นประโยค ซึ่งจะสื่อถึงคนคนนั้นเป็นผู้ชายนะคะ หรือประโยคสุดท้ายค่ะ He does a homework. He does a homework. เขาทำการบ้านนะคะ เขาทำการบ้าน ซึ่งในนี้จะหมายถึงผู้ชายหมดเลย ต่อไปค่ะ มาดูประโยคนี้ค่ะ Visha is a doctor. He is handsome and he is my father. ฟังอีกครั้งนะคะ Visha is a doctor. He is handsome and he is my father. มาดูค่ะ วิชาเป็นชื่อของบุคคลนะคะ เป็นน่าจะเป็นผู้ชายนะคะ ผู้หญิงไม่คงไม่มีใครชื่อว่าวิชาใช่ไหมคะอ่าวิชา และเราจะใช้ he นะคะ he ในนี้ก็จะแทนวิชานั่นเอง และ he ตัวที่สองนะคะ ก็จะแทนวิชาเช่นเดียวกัน ซึ่งประโยคนี้จะแปลได้ว่า วิชาเป็นคุณหมอนะคะ เขาหล่อแล้วก็เขาอะก็คือพ่อของเรานั่นเอง พ่อของฉันนะคะ ประโยคนี้ก็จะหมายถึงวิชาคนเดียว อ่ะ ต่อไปค่ะ